เรามาดูเขายกกระบะกัน รถสไลด์ครับรถสไลด์ คันนี้สวยครับ กลไกระบบเยอะมากเลยคันนี้ อุ้ยหม้อแบต2ลูกเลย ขึ้นงานรถสไลด์อีกแล้วครับ นี่ จะให้ดูครับนี่กลไกของเขานะ ใช้ถุงลมด้วย กระบอกหน่วงด้วยนี่ คานชกไฟด้วยนี่ สุดๆเพลาลอยเหลี่ยมนะครับ คันนี้ใช้เพลาลอยเหลี่ยม สังเกตให้ดีนะครับ เพลาลอยจะเป็นแบบเหลี่ยมนะ ใส่เพลาลอยด้วยนะจ๊ะเป็นเพลาลอยเหลี่ยมครับ ใช้แม็กของ TAC ครับ ราชาเพลาลอยชุมพร นี่ สวยมากครับ ยาวๆ คัสซี่มีดามนะครับนะ การดามคัสซี่ช่วย คัสซี่ต้องดามด้วยนะครับไม่ดามไม่ได้ เขาบอกว่าเพิ่มความแข็งแรงครับต้องดามนะดามล่างดามบนเลยนะครับคัสซี่ดามหนามาก ให้ดูครับ คัสซี่ดามหนา ดามล่างดามบนเลย กลไกระบบเขาเยอะอยู่นะ ให้ดูช่วงตรงนู้นครับ คัสซี่ยาวยาว กลไกเยอะนะครับ ระบบเยอะกลไกเยอะ ตอนนี้เขาก็นำกระบะ ขึ้นสไลด์ครับ วินจะอยู่ตรงนี้ครับ วินตัวใหญ่มากเลย โอ้เอากระบะขึ้นไม่ว่าเอาเครื่องขึ้นด้วยครับ เครื่องอีกหนึ่งตัว เรามาชมด้านนี้กันบ้างครับ ดูโอ้โห กระบอกไฮดรอลิกอันนี้ยาวมากเลยฮะไว้สำหรับตัวเลื่อนถาดโอ้ ใช่หรือเปล่าเอ่ยน่าจะใช่เนาะ ยาวมากครับกระบอกนี้ครับยาวไปนู่นนะฮะ กลไกรถสไลด์นี่ต้องบอกว่าโหเยอะแยะมากมายเลยครับดูดิ <laughs> สุดยอดมาถ่ายรถสไลด์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะฮะ ผมเองก็ไม่รู้เรื่องระบบเขาสักเท่าไหร่แล้วนะฮะก็ แต่ว่าทรงเขาได้ทรงเขาสวยนะฮะบางคนก็เป็นเลดด้วย โค้งสวยเลยให้ดูโฉมเต็มๆครับ สวยครับโฉมก็สวยคันนี้ รีโว่ 2.4 ยาวมาก จะให้เพื่อนๆดูฝั่งนู้นบ้างครับ จะให้ดูนะ นี่ฮะ คัสซีเขาดามด้วยนะ ตามให้แข็งแรง เหล็กน่าจะประมาณ จะออกเหรอ นี่ฮะ ต้องดามคัสซีให้สวยให้แข็งแรง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวการขับรถสไลด์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันบ้าง อยากรู้เหมือนกันว่าอรรถรสในการขับรถสไลด์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรครับ นะฮะ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะผมว่านะ จะแตกต่างจากรถธรรมดาไหมนะฮะเราจะลองขับดูนะในอนาคตนะครับนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยครับ FC เราบอกว่าจะให้พี่ไก่ลองขับครับนะฮะ ระบบกลไกเขานี่เยอะมากเลยครับนะฮะดูนะ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองขับดูเนาะนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าอรรถรสในการขับรถสไลด์เนี่ยนะฮะ เวลาขับแล้วมันจะเป็นอย่างไร <laughs> อยากรู้เหมือนกัน รถเขาจะยาวกว่ารถเรานะฮะ ช่วงล้อเขาจะยาวกว่ารถเราแน่นอน เราก็อยากรู้นะว่าเวลายาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง โอ้โห ดูดิ เครื่องก็มี ไอ้ยะ เอาเครื่องห้อยท้ายไว้2ตัวเลยครับโอ้โห ตัวเดียวไม่พอเอาห้อย2ตัวเลยครับ แน่นอนจริงๆดูดิ แจ๋วว่ะ เครื่องห้อย2ตัวเลยครับดู โอ้โหแน่นอนครับ แน่นอนครับแน่นอน2ตัวเลย นี่ใส่กระบะ1ลูกแล้วก็ห้อยเครื่องเข้าไปอีก เขาก็จะมีรูเอาไว้สำหรับเกี่ยวนะ จะมีที่เกี่ยวนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ คนที่เขาขับรถสไลด์เขาก็จะมีวิธีการเกี่ยว ของเขาแหละ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย อีซูซุ เป็นเครื่องอีซูซุ อันนี้ล่ะ นี่ก็น่าจะเป็นอีซูซุเหมือนกัน รถสไลด์ครับรถสไลด์มีโอกาสเดี๋ยวจะลองขับดูนะฮะว่าเวลาขับเนี่ยอรรถรสก็จะเป็นยังไง เรามาดูคันนี้กันบ้างครับอีกหนึ่งคัน นี่ สไลด์เหมือนกันนะคันนี้แจ๋วครับดู คันนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนี่ดูสไลด์เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้สไลด์เป็น6ล้อตามนะครับนี่ฮะ แจ๋วไหม สุดยอด นี่สไลด์6ล้อตาม เขามีรถสไลด์เยอะครับที่นี่ครับ อันนี้ถาดสไลด์อยู่ตรงนี้ อันนี้วินอยู่ตรงกลางเลย เนี่ย วินอยู่ตรงกลางตรงนี้ เอ๊ะตัวหลายตังค์เหมือนกันนะเนี่ยตัวกี่บาทเนี่ย ซื้อไปใส่รถเรานะแจ๋วเลยเนาะอย่างนี้เนาะไว้สำหรับ เวลารถเราติดลมเราก็ดึงได้เลยนะ แจ๋วครับ เนี่ย ดู ยาวมากครับ <laughs> รถสไลด์ต้องบอกว่ายาว ใส่เพลาลอยครับ รัดให้ดีเลยกันตก เพลาลอย L ครับนี่เพื่อนๆใช้กันก็เป็นเพลาลอยแบบนี้เพลาลอย L รุ่นเนี้ยที่ใช้กัน เอาไปดัดแปลง แล้วก็ ใส่รถของเพื่อนๆกันได้ แจ๋วเลยครับ เฮียไอ้วินอย่างเงี้ยตัวกี่บาทเนี่ยวินอย่างเงี้ย
ตัวนี้มันจะหมื่นพันนะครับ
10,000 กว่าบาทเหรอ
ครับ 10,000
เหรอ โอ้ตัว10,000 กว่าบาท ก็ไม่แพงเหมือนกันนะ เอาไว้สำหรับใส่หน้ารถเราหรือใส่ท้ายรถเราได้นะเอาไว้สำหรับลากได้แจ๋วเลย
เยอะเลยเก็บฐานเลย
เก็บถาดครับเก็บถาด เก็บถาดก็กดรีโมทอย่างเดียวครับโอ้โหต้องบอกว่าใช้รีโมทกดอย่างเดียวเลยครับนี่ฮะ แจ๋วจริงๆ ใช้วิธีการกดรีโมท ถาดก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมแจ๋ว อ้าวเร่งเครื่องช่วยนิดนึงครับ เป็น6 ล้อตามนะครับ เห็นไหม ถาดก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ อ๋อกระดกหางเลยครับอ๋อนี่ครับกระดกหางเลยครับ ขึ้นเลยครับฟืด <laughs>
ไม่ค่อยได้ใช้ไฟไม่พอ
อ๋อคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เลื่อนครับเลื่อนถาดไป สไลด์ครับสไลด์รถสไลด์แจ๋วเลย6 ล้อตามครับคันนี้แจ๋ว ใช้วิธีการกดรีโมทเอาเลยครับฟืดฟืดฟืด เอาเรียบร้อย อ้าว อ้าวคันนี้เอาขึ้นไปแล้วครับเร็วแป๊บเดียว กดรีโมทขึ้นไปซะแล้ว นี่ นี่ฮะกดขึ้นไปแล้วครับนี่ครับเรียบร้อย แจ๋วเลย อันนี้ก็ยาวๆเหมือนกัน แต่คันนี้วินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะไว้ข้างๆ ไว้ข้าง แจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลองขับคันนี้ครับนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองขับคันนี้ดูว่า อรรถรสในการขับรถสไลด์เนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไร คือรถเขายาวมากไงอยากลองขับเหมือนกันนะว่า อรรถรสจะเหมือนกับรถของเราไหม เวลาเลี้ยว เวลาวิ่งบนถนนใหญ่เนี่ยสมรรถนะของเขาจะเป็นยังไงเนาะ มีโอกาสจะลองขับดูนะฮะเอาละคอยติดตามชมกันด้วยนะวันนี้ก็เอารถสไลด์มาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับนะฮะเขาก็จะมีงานหลากหลาย ใส่ของได้เยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น กระบะเป็นเครื่องยนต์เป็นเพลาเป็นอะไรต่างๆนานาแม้กระทั่งรถนะฮะรถส่งรถเสียเนี่ยนะครับเขาก็สามารถที่จะเอาขึ้นรถสไลด์ได้ ก็น่าจะบรรทุกรถปิกอัพได้สบายๆนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าบรรทุกปิกอัพเนี่ยก็คือต้องเป็นรถที่ไม่มีของนะครับนะฮะ น้ำหนักไม่เกินสัก2 ตันอย่างเงี้ยจะขึ้นได้ถ้าหนักเกินกว่านั้นก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ